สวัสดีจ้า วันนี้วันที่สามตุลานะคะ ก็คือ จะพาทุกคนไปออกกำลังกายเนาะ อันนี้กำลังจะเดินไปออกกำลังกายกันเนาะ นี่คือซอยหลังตลาดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะ หกโมงเช้า เห็นไหมคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงนี้ทำงานค่ะ ก็จะนานๆได้ลงทีนึง ก็ยังไงอย่าเพิ่ง เบื่อกันเนาะ ก็ฝากติดตาม ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ปอเข้ามาเดินตรงหาด พัทยาเนาะ มาออกกำลังกายนะคะ อันนี้บรรยากาศยามเช้า ก็รถก็ไม่ค่อยมีเนาะ ตอนนี้ก็ บอกได้เลยว่าเงียบ แล้วก็น้ำกำลังลงนะคะ โอเค เดี๋ยวปอจะ อัพโหลดเอาลงให้ดูเรื่อยๆเนาะ ดูเป็นช่วงๆไปนะคะ เพราะว่าคงไม่ได้ถ่ายตลอด เพราะว่าลืมเอาไม้กันสั่นมา เพราะว่าเวลาเดินมันจะสั่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อันนี้จะอยู่ช่วงพัทยากลางนะคะ จะให้ดูเนาะ นะคะ ท้องฟ้ากำลังสวยๆเลย โอเคค่ะ ไปกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้ปอก็เดินมาถึงตรงพัทยาเหนือแล้วนะคะ หน้าอมรีเนาะ อันนี้ช่วงนี้น้ำจะลงเห็นไหมคะ ถ้าผมมีสิทธิ์ pattaya city ได้หมดเลย โอเค ยังไงปอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปถึงว่ามันจะ ไม่เยอะแต่ก็ดีใจเนาะที่เข้ามาดูคลิปกัน ต้องขอขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ